สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์ โกลากุล นักศึกษาชั้นปี สาม สาขา ไอ พี ดี ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับทฤษฎีธาตุเจ้าเรือนครับ ตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทยในร่างกายมนุษย์นะครับ จะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมด สี่ ธาตุ ซึ่งแต่ละคนจะมีธาตุหลัก เป็นธาตุประจำตัว เรียกว่าธาตุเจ้าเรือนครับ ในวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับธาตุดินครับ ธาตุดินนะครับ จะเป็นบุคคลที่เกิดในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และเดือนธันวาคมครับ บุคลิกและลักษณะนิสัยนะครับ รูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง กระดูกใหญ่ ผมดกดำเส้นหนา พูดจาฉะฉานเสียงดัง หนักแน่น สุขุม รอบคอบ จิตใจหนักแน่นมั่นคง ดื้อรั้น และขี้น้อยใจครับ สาเหตุที่ทำให้ธาตุดินกำเริบนะครับ คนธาตุดินเป็นคนที่รับประทานอาหารได้ง่ายมากๆครับ สามารถรับประทานอาหารได้ทุกประเภทเลย เพราะระบบการดูดซึมอาหารและแร่ธาตุของร่างกายทำงานได้ดีกว่าธาตุอื่นๆ แต่ระบบเผาผลาญอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ธาตุดินกำเริบนั่นเองครับ ด้านอาหารนะครับ อาหารที่ควรรับประทานเพื่อปรับสมดุลธาตุ ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีรสฝาด หวาน มัน เค็ม เช่น ผักกูด มังคุด ฝรั่งดิบ ฟักทอง เผือก ถั่วต่างๆครับ เงาะ น้ำนม อ้อย เกลือ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่เผาผลาญได้ยากครับ เมนูอาหารที่แนะนำนะครับ ผักกูดครับผม ซึ่งวิธีทำจะมีดังนี้ครับ ผักกูดหนึ่งกรัม หอมแขกหนึ่งหัวใหญ่ หมูบดสามขีดครับ กุ้งสามขีด มะนาวสองลูกใหญ่ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสองขีด ผักชีฝรั่งสามต้นครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ หนึ่ง เอาผักกูดมาเด็ดเอายอดๆกรอบๆและนำไปล้าง นำไปลวกให้สุกครับ โดยเคล็ดลับก็จะลวกแล้วนำไปแช่น้ำเย็นเพื่อให้ผักที่เขียวสวยนะครับ สอง นำกุ้งมาแกะเปลือกล้างและลวกให้สุก สาม นำหอมแขก ผักชีฝรั่งมาซอย สี่ นำผักกูด กุ้ง และเครื่องที่เตรียมไว้มาใส่รวมกัน ห้า ผสมน้ำยำ น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาว พริกขี้หนู หก ครับ นำน้ำยำไปราดบนผักและกุ้งที่เตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟครับผม ตอนนี้ก็จะได้เมนูยำผักกูดครับ โดยอย่างไรก็ตามนะครับ การเลือกรับประทานอาหารตามธาตุต่างๆแล้ว ควรคำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าของสารอาหารที่ได้รับ เพื่อสุขภาพดีของร่างกายกันด้วยนะครับ